สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map A Hero Destiny วันนี้เราจะมาพูดถึงการ Rebirth หรือเกิดใหม่ ซึ่งตอนนี้ผมยัง Rebirth ไม่ได้ต้องฆ่าตัวนี้ตัว ต้องฆ่าตัวนี้ก่อน อ่า แล้วเราก็จะมีปุ่ม Rebirth ตรงนี้ ไปสู้กันเลย ชึบนี่ Rebirth ตรงนี้เลย ปุ่มนี้ ถ้ากดแล้วเป็นไง ก็จะ revel re status ทุกอย่าง ยกเว้น AGI AGI จะอยู่หนึ่งล้าน อ่า ข้อแนะนำก่อนการ rebirth นะครับ ให้ไปซื้อ spin นี่ ตังพอตังเราก็จะหาย แต่ spin เราไม่หายนะ เราซื้อดองไว้ได้ ซึ่งผมก็ซื้อดองไว้เยอะแหละ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ นี่นี่แหละ ยี่สิบ บี ถ้าซื้อนี่น่าจะเป็นชั่วโมง เราไปลอง rebirth กันเลยครับ แล้วกลับมาเจอกันทีหนึ่ง ชุบกดปุ่มมับ เนี่ย นี่มันก็จะเด้งมาอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายตรงนี้อีกทีหนึ่ง อ่าเรากลับมาจากหลังจากการ rebirth ตังหายไปแล้ว status เราเหลือแค่ AGI การ rebirth คือการ re status ทุกอย่าง re ทุกอย่างยกเว้น AGI level แพ้ นี่เห็นเลขหัวบนนี้ไหม อ่ามันคือขั้น rebirth ของเรา อันนี้คือของผมคือขั้นเก้า แล้วก็ rebirth ครั้งแรก การฟาร์มของเราจะคูณสอง อ่ะชึบ นี่ตรงนี้คูณสองเลย สมมติได้ strength ร้อยหนึ่งเราสมมติอันเนี้ย strength ได้ร้อยหนึ่ง เราก็เอาไปคูณสองซึ่งตอนนี้ถ้า เรา rebirth ครั้งแรก status จะคูณสิบเพราะมีกิจกรรมคูณห้า ให้เราเอาเอาห้ามาคูณกับสอง เอาห้ามาคูณกับสองจะได้สิบ เพราะฉะนั้น strength ตรงนี้เราก็จะได้หนึ่งพัน อ่า มันก็จะฟาร์มเร็วขึ้น ส่วนผมขั้นเก้าแล้วก็จะคูณสิบแปด แล้วก็เอาห้าไปคูณสิบแปดแล้วก็จะได้เก้าสิบ ใช่ ซึ่งตอนนี้ strength เรายังไม่มี เพราะฉะนั้น damage จะไม่มี เห็นไหมผมได้คูณเก้าสิบ ก็เลยจะจะเยอะ ทุ่ม ไปไป นี้เลย เรามาดู strength ที่เราได้กัน จึ๊บอ่าโห ได้เก้าพัน strength นะฮะเพราะเราได้คูณเก้าสิบ ข้อดีของการ rebirth ก็จะทำให้ฟาร์มง่ายขึ้นเร็วขึ้น ฟาร์มฟาร์มเอ่อ rebirth ตอนแรกๆจะฟาร์มไม่ง่าย เพราะมันไม่ได้คูณเยอะขนาดนั้น แต่ก็ฟาร์มง่ายกว่าการไม่ rebirth แหละ ซึ่งตอนเนี้ยผมกำลัง อยากจะลองดูว่า เพราะไอการ rebirth ครั้งแรก จะใช้เวลสองหมื่น ขั้นสองจะใช้สามหมื่น อ่ะแล้วก็อีกข้อหนึ่ง ถ้าเรา ก่อนเรา rebirth เรามีเลเวล rebirth ครั้งแรก rebirth ครั้งแรกพูดเลยว่า มันจะใช้เวลสองหมื่น ถ้าเราแบบสองหมื่นห้าไอ้สองหมื่นห้าพัน ตัวสองหมื่นห้าพันก็จะรีไปแค่มันจะหายไปแค่สองหมื่นเวลตรงนี้เราก็จะ ห้าพัน อ่าแต่ strength เราจะไม่ขึ้นนะจะมี status ให้ up อย่างเดียว ผมยังไม่แน่ใจว่าก่อนจะ rebirth ครั้งแรกถ้าเราฟาร์มเวลห้าหมื่นถ้าเรากดรี มันจะคุ้มกับการที่เรามารีแล้วก็ไปฟาร์มเวลถึงสามหมื่นแล้วก็รีรอบสองไหม อันนี้ยังไม่ได้ทดสอบนะฮะ นี่ฮะระบบการ rebirth ก็มีทั้งหมดสิบห้าขั้นครับ เวล เรื่องเวลการ rebirth ก็จะเพิ่มขึ้นทุกมือ หนึ่งหมื่นเลเวลต่อการรีหนึ่งครั้งอ่ะสมมุติเรา ขั้นขั้นแรกใช้สองหมื่น ขั้นสามไอ้ขั้นสองก็ใช้สามหมื่นขั้นสามจะใช้สี่หมื่นจะเพิ่มไปตามนี้ ซึ่งตอนนี้ผมขั้นเก้าถ้าผมจะไปขั้นสิบก็ใช้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นฟาร์มกันหูตาเหลือก แต่ว่ามันจะฟาร์มง่ายขึ้นนะเพราะมันมีคูณห้าแล้วก็ มันมีคูณห้า มันมีคูณห้าแล้วก็เราได้จากการ rebirth ด้วยก็เลยจะเร็วมาก ช่วงนี้เสียงลงฮะ กินน้ำน้อยไปหน่อย strength เราขึ้นง่ายมาก อย่างที่ผมบอกไปหมื่นห้ามาฟาร์มตรงนี้ต่อ ปุ๊บ ถ้าใครได้คาร์ดดีๆก็ไม่ต้องถึงหมื่นห้าก็ฟาร์มไปแล้ว เห็นไหม อ่าส่วน relic ถ้าเรา rebirth ก็จะไม่หายครับนี่ยังอยู่ครบเลย ตูม เห็นไหม strength เราได้เยอะมาก สำหรับคนที่ rebirth เยอะ ส่วนการฟาร์มเวลหลัง rebirth ก็ จะเร็วขึ้น เร็วขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่ามันจะไปช้าตอนหลังๆตอนที่เราต้องมาฆ่าไซโคสกับชาลันโคแล้วก็นี่ขึ้นบอสนี่ ซึ่ง rebirth ขั้นแรกผมว่าน่าจะจบที่ mod ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเราฟาร์ม strength เราก็ ลอง ผมยังไม่ได้ลองนะ ผมยังไม่แน่ใจว่า ถ้าเราดองเวลไว้ให้ถึง ห้าหมื่นแล้วเรา rebirth จะเป็นยังไง อ่า เราจะ rebirth ได้ขั้นเออขั้นสองไปได้เลยไหม ผมว่าน่าจะได้นะ เพราะ เวลเราจะหายแค่สองหมื่น แล้วเวลที่เหลือเราก็จะยังอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใคร อยากลองก็ลองทำดูฮะ เพราะเวลสองหมื่น strength ก็น่าจะสัก น่าจะหลายล้านแล้วล่ะ หลังจากฟาร์มตรงนี้ สักร้อยร้อยล้าน สองร้อยล้านสามร้อยล้าน อาจจะถึงหนึ่ง บี เลยก็ได้ ถ้าถึงหนึ่ง บี แล้วก็ลองฟาร์มดองเวลดูครับ แต่ว่ามันก็จะนานแหละ ถ้าเราไม่ได้ rebirth เราพูดถึงเรื่อง rebirth นะฮะ ใครมีอะไรสงสัยถามได้ในคอมเมนต์ครับ ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบายครับ